สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ วันนี้เราจะมาบวกห้า เอ่อ คาคาราเลสนะครับ ซึ่งก็แขกรับเชิญเจอกันแทบทุกคลิปอะครับ คลิปที่บวก ก็คือคุณ HostFunny TV นะครับ ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหดูดูให้เสียง โอเคนะ เดี๋ยว ลืมลืมกด stream เดี๋ยวนึง
แล้วก็รู้กันเพื่อน
แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่า เปิดโปรแกรมนี้ก่อน อืม เอายังไม่ขึ้น แป๊บนึงครับ เอาเมาส์เมาส์ โอเค เห็นยัง เห็นยัง ฮัลโหล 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 เอา โอเค ไม่พูดนะ เออ คุณแบงค์เขาไม่พูดเพราะเกิดจากปัญหาอย่างนึงครับ ปัญหาที่เขาล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจอะไรครับ คุณแบงค์ครับ ตี ตีกี่ครั้งครับ ชนชนกันกี่ครั้งอ่ะ ชนกันกี่ครั้งครับ โอ้โห โอ้ เขาพิมพ์ว่า ประมาณล้าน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 ครั้ง โอ้โห ไม่ต้องตีดีกว่างั้นอ่ะ เอาดีครับ ชนกันกี่ครั้งครับ อ่า สิบเอ็ดครั้งนะฮะ โอเค เขาบอกมาอย่างนี้นะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ โอเค เราทำการตีล่อก่อนนะ ตีล่อนะครับ เราต้องตีให้มันแหก อัปเกรดครับ ต้องแหกครับตัวนี้ อย่าติดเลย เอ้า ติดทำไมอะ อ่ะ คราวนี้เรา จะติดทำไมวะ โอเค อ่า บอกตัวท้ายพอดี ซื้อทัน โอเค
ศูนย์
มาครับ <laughs> ไม่ศูนย์หรอก แต่ตัวนี้จะศูนย์ก่อน แหกไปครับตัวนี้
มันต้องศูนย์
ตัวนี้แหกไปครับ อย่าติดนะเฮ้ย
แล้วพิจารณาติดนี่รู้เรื่องเลย
<laughs> โอเคครับ ศูนย์แล้วครับ มา ถึง เอ่อ ทีเด็ดแล้วครับ นี่ครับ คาราเลสครับ สิบเอ็ดครั้งนะครับ ตามที่คุณแบงค์บอกครับ กดอัปเกรดเข้าไปเลยครับ
เจ็ดเป็นร้อยได้ไหม
โอเคครับ หนึ่งครั้งครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ ครั้งที่เอ็ด แล้ว กดแล้วครับยังไงยังไงติดไหมครับ จะติดไหม ติดไหม ติดเถอะติดติดโอ้
ศูนย์ เรียบร้อยศูนย์ศูนย์
อีกแล้วนะครับผมก็ติดโอ้ไม่ติดก็แหกแบบรวดไปเลยโอ้
เฮ้ยติดด้วยติดศูนย์
ใช่ครับถูกต้องครับโอเคครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็กดซับด้วยนะครับผม แล้วก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะโอเค วันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับแบงค์ครับบายครับ
บายครับ
บายครับ